You party time! Yeah. Return to party time! Yeah. Bomba hit! Bomba hit! 燃え出すような熱い魂。 Bomba hit! Yeah, bomba hit! 無茶してした本当の俺を。 Every time 踊る夢が踊る今日中リズムで Every time 叫ぶ心叫ぶ明日見捨てないと。 Let's go. ロジェに転がるダイヤモンド、磨く勇気が宝物だ。そまみれ街に紛れ、まずは今宵ダンスもいいんじゃない。 Yeah, feel so good. ベンベンパパンリズムサンデークレイジーと呼ばれてそれもグーラ愛よりグルーブの My life. Every time love you いつでも want you 会いたい思いが Every time miss you 見つけて kiss you 積もる夜は辛いかき消すための Dance to dance。
พวกเรา ลืมว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน และได้แต่เพียงเงี่ยหูฟังเรื่องหัวหน้าชมรมเล่าเท่านั้น อดีตอันน่าสะพรึงกลัว ซึ่งเปื้อนไปด้วยเลือด
อย่างนั้นเหรอ เจ้าคือคุณชายของตระกูลกาโอคิชิที่เขาลือกันสินะ ในเมืองนี้ไม่จำเป็นต้องมีคนที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่สองคนหรอก
ทีมคาตานะ มิซูมิคือคนที่เป็นหัวหน้าต่อจากฉันไง จำมาไว้ด้วยนะเยบ้า ประธานคณะกรรมการนักเรียนชั้นปี3โรงเรียนโทโด นาซึเมะชินอยู่นี่แล้ว <laughs>
รองหัวหน้าจูเคนนัตสึเมะมายะ กับพี่ชายของเราฮากายานางิมิสโอมิ ซึ่งเป็นพี่ชายของหัวหน้าชมรมคุณนัตสึเมะชิน อดีตอันน่าสะพรึงกลัว
เฮ้ย เฮ้ย เป็นเรื่องที่สุดๆไปเลยนั่นเนี่ย เป็นอะไรโซอิจิโร่
ฉันน่ะพอได้ฟังเรื่องของยายจิ๋วแล้ว พูดกันตามตรงรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาเลยนะ ฉันน่ะแปลกไปหรือเปล่า
ไม่หรอกก็สมที่เป็นนายแล้วล่ะ
จะว่ายังไงดีอะ ฉันอยากเกิดให้เร็วกว่านี้สัก2 ปี แล้วก็เข้าโรงเรียนโทโดซะ หากเป็นอย่างนั้นแล้วชะตากรรมของยายจิ๋วนั่น มันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ ฉันคิดแบบนั้นนะ
ก็คงใช่นะ
มิซึโอมิ
ตอน บทสรุป
เอ้ย อะไรกันแค่8 โมงเช้าเองเนี่ย เฮ้ย ฮะ ท้องไส้มัน หายใจไม่ออกอะ
จริงๆเลยแค่8 โมงเช้าที่ไหนกัน
เออ
ตั้งเอาไว้แล้วต่างหากเนี่ย
อะไรกันแล้วกลับมาเมื่อไหร่เนี่ย
สักพักหนึ่งแล้วล่ะ แตงโมนั่นน่ะของฝากนะ
อ๋อ
จะกินข้าวเช้าไหม เดี๋ยวจะทำให้นะโซอิจิโร่
เจ็บตัวมาอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่ต้องหรอกผมทำเองรีบไปนอนเถอะ
ไม่เป็นไรหรอกว่าแต่โซอิจิโร่
ฮะ
ลูกน่ะ มีคนที่ชอบแล้วสิใช่ไหม
อ๋อ
แม่เห็นมังกรแล้วล่ะ
เรื่องที่หัวหน้าชมรมเล่าเมื่อวาน ก็ยังทำให้ไม่รู้ว่า ทำไมพี่ที่ใจดีและอ่อนโยนถึงได้เปลี่ยนไปขนาดนี้ พี่ครับ
มาซาทากะเย็นนี้มีงานเลี้ยงต้อนรับลูกค้าคงกลับดึกนะตอนเย็นก็ไปหาอะไรกินเองล่ะ
อืม
ได้พบกับมิซึโอมิแล้วสินะ เจ้านั่นมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพวกเราอีกต่อไปแล้ว คงไม่มีครั้งต่อไป จะว่าไปมาซาทากะ ลูกมีผู้หญิงที่ชอบแล้วเหรอ ทุกเช้าที่กางเกงในของลูกจะมีคราบสีขาวอยู่
อย่าพูดอะไรมากกว่านี้นะ
อืม เจียกิเดี๋ยวจะสายนะ
ขยันแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันล่ะเนี่ย
เปล่าไม่ใช่ฉันหรอกเธอต่างหาก
ไม่เป็นไรหรอกฉันเองก็ตัดสินใจได้แล้วล่ะ
หืม
ฉันนะจะเลิกเรียนแล้วก็ทำงานคอยเลี้ยงดูบ๊อบเอง เพราะฉะนั้นบ๊อบอย่าไปโรงเรียนแบบนั้นอีกเลยนะ
อืม
แทนที่จะไปต่อสู้จะมีแผลเต็มตัว <laughs> ก็มานอนกลางวันด้วยกันทุกวันเถอะนะคิดว่าเข้าท่าไหมล่ะ
อย่ามาพูดอะไรบ้าๆสิ
แหมฉันพูดจริงๆนะ
งั้นไปก่อนละ
โซอิจิโร่ ร้อนออกอย่างเงี้ยยังจะแต่งตัวแบบนั้นอีกเหรอ
แบบนี้สิลูกผู้ชายตัวจริง
นี่บ๊อบดูนี่สิ
จะ แล้วจะรีบกลับมานะ
หมา
รอด้วยสิคะ พี่คะ
มัวแต่ชักช้าเดี๋ยวก็ทิ้งซะเลยนี่ จริง ๆ เลยนอนขี้เศร้าซะจริง
<laughs> คุณมาซาทากะไง
ตายตายดูเท่แต่เช้าเลยนะเธอ
ใช่
อรุณสวัสดิ์ค่ะรุ่นพี่
อ๋ออรุณสวัสดิ์
ว้าวตอบฉันด้วยล่ะ
เนื้อหอมน่าดูเลยนี่รุ่นพี่
เอออะไรเหรอ
เฮ้ยน่ารำคาญจริง
ฮะนายอิจฉาละสิท่า
ๆใช่ที่ไหนกันเล่าที่สำคัญนักเลงอย่างฉันน่ะไม่สนใจเรื่องผู้หญิงอะไรน่ะหรอกน่า
ท่านโซอิจิโร่
ไง
<laughs> อรุณสวัสดิ์ท่านโซอิจิโร่ค่ะ
เฮ้ย นี่เธอปล่อยสิโธ่
เนื้อหอมใช้ได้เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวก็ซัดแกด้วยซะเลยเนี่ย
อรุณสวัสดิ์ทุกคน
เอออรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์
อืม
ชมรมจูเคนนี่
ชมรมจูเคน
มีกันแค่5คนแต่สู้กับคน200คนได้สบายๆเอ๊ะดูไม่เห็นจะเก่งขนาดนั้นเลยนะ
เชะวันนี้คุณมายะอยู่ในเวอร์ชันจิ๋วแล้วเนี่ย
พวกเราก็กลายเป็นคนดังไปแล้วนี่บ๊อบ
โอ้
แต่ก็จะตกเป็นเป้ามากขึ้น แล้วก็ถูกลอบเล่นงานด้วย เรื่องฝึกเราตนเองก็นับจากนี้ไปแล้วนะหนูๆทั้งหลาย ดูสิ
โอ้โห
อย่างนี้นี่เองท่าทางคงไม่เบื่อไปอีกพักใหญ่เลยล่ะนะ
นัตสึเมะคุงขอเวลาหน่อยได้ไหม
อรุณสวัสดิ์ค่ะ ท่านอาจารย์โทโด
ตาแก่นี่ใครกันน่ะ
จะบ้าเหรอถ้าอาจารย์ยังไงเล่า สรุปก็คือเป็นครูของโรงเรียนนี้ยังไงอะฉันมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย คงจะรู้อยู่แล้วสินะ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก ไปกันเถอะค่ะ
อืม
โอ้จริงด้วย พวกเจ้า วันนี้มีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย อย่ามา meeting ช่วงกลางวันสายซะล่ะ
เออ เปล่าไม่ได้มอง
มัน วิ่งน่าดู
<laughs> สบายใจสบายใจในชั้นปีหนึ่งเนี่ยดูเหมือนจะไม่มีใครกล้าหือกับพวกเราแล้วล่ะนะ
พอทีเถอะนะ ดูไม่ได้เลย จงดีใจเถอะ ดูเหมือนจะยังมีคนใจกล้าเหลืออยู่อีกนะโรงเรียนนี้
ใช่
เอาละมาเข้าเรื่องกันเถอะ ชายคนนั้นคือผู้สืบทอดวิชาโฮคุชินอิโตริวนะ รู้สึกว่าจะชื่อคานาคิตะสินะและดูเหมือนว่าจะเป็นความหวังของชมรมเคนโดที่3ด้วย เนื่องด้วยเหตุที่ลงโบลิ่งทำให้ชมรมเคนโดที่3ต้องมีสมาชิกกว่าครึ่งเข้าโรงพยาบาลไปแล้วก็ยังมีชมรมอื่นๆอีกมากที่เป็นแบบนี้ ความวุ่นวายเหมือนในวันนี้ก็จะดำเนินต่อไปอีกแล้วนะ เฮ้ย จะให้ทำยังไงดีล่ะฮะนาสึเมะ
เรื่องริวสกิ หนูเป็นคนจัดการริวสกิเอง ทั้งเรื่องที่ไม่ยอมทำตามที่คณะกรรมการตัดสิน ตอบโต้คณะกรรมการด้วยความรุนแรง จนนำไปสู่ความวุ่นวายครั้งนี้ ทุกอย่างเป็นความรับผิดชอบของหนูเอง ถ้าหากว่าหนูได้รับการลงโทษแล้วล่ะก็ คิดว่าทุกคนเองก็คงจะยอมรับกัน อย่างน้อยการต่อสู้อย่างในวันนี้ก็คงจะหายไป ว่ายังไงล่ะคะ
ตอนนี้กำลังมีการประชุมอาจารย์เพื่อพิจารณาโทษอยู่ รอสักหน่อยเถอะ เตรียมใจเอาไว้สักหน่อยก็น่าจะดีนะ
มา เตรียมใจเอาไว้สักหน่อยก็น่าจะดีกว่านะ รับของขวัญไปสิ การชนะผู้ที่สู้ด้วยมือเปล่านะไม่น่าดีใจหรอก
นี่เหรอวิถีนักรบ
เจ้าโง่ เท่านี้แกก็ได้ทิ้ง 1% สุดท้ายที่จะเอาชนะพวกเราไปซะแล้วล่ะรู้ไหม
มา ในกรณีของฉันมันไม่เป็นแบบนั้นหรอกนะ เพราะฉัน
โอ้โห
ไม่ได้ใช้ดาบไม้แน่นอนจะเรียกจุดตายให้สบายใจท่านหน้านะ
เฮ้ยเยอะ
อย่างนี้นี่เอง ในกรณีของเจ้านี่ไม่ใช่ว่ามีความกล้าสุดๆแต่เป็นขี้โกงสุดๆกัน
เฮ้ยอันตราย
เฮ้ย
โอ้โห
ถ้าอยู่นิ่งๆแป๊บเดียวมันก็จะจบเองหากันคืนก็จะยิ่งเจ็บตัวหนักเข้าไปอีก
เฮ้ยอย่ามาทำเป็นได้ใจไปหน่อยเลย เฮ้ย
โอ้ เฮ้ย
เยอะ เฮ้ย อย่า
นี่โซจิโร่ทำลายปีศาจเป็นหน้าที่ตระกูลนายไม่ใช่เหรอจัดการเจ้ากระปะนี่หน่อยแซ่
เฮ้ยถ้าทำได้แกก็ทำเองสิ
เฮ้ยจะบ้าหรือไงแกมีวิชาไว้เพื่ออะไรกันวะไอ้ทันชินอะไรนั่นน่ะมันเล่นศัตรูจากระยะไกลได้ไม่ใช่หรือไงฮะ
จริงด้วยสิ วิชานั้นกว่าจะรวมจิตได้มันต้องใช้เวลาในรูปแบบนี้ตามทฤษฎีแล้วแต่ต้องเสี่ยงชีวิตถ่วงเวลาเอาไว้
โอ้ ไม่ไหวเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่ดีนี่ไปไหนอะ
ถึงรุ่นพี่จะบอกว่าถึงตายก็ทำให้เป็นว่าเกิดอุบัติเหตุก็เถอะงั้น จะแถมแขนไว้สักข้างหนึ่งเพราะฉันไม่ใช่คนใจร้ายใจดำอะไร
แย่แล้วเจ้ากัปปะมันเอาจริงนี่หว่า ฮะ แย่แล้ว
ยา
โอ้ยจิโร่ หลบไป โซจิโร่
แค่ลูกเตะกระจอกกระจอกขอขาแกไปก่อนแล้วกัน
ว่าไป ละเด็ด
แบบนั้นแหละดีแล้ว ถึงแม้อีกฝ่ายจะใช้ดาบจริงก็ตามต่อหน้าพลังและแรงกดดันสูงสุดมันก็เป็นได้แค่ไม้กวาดแล้วนะ แค่ระดับกระจอกกระจอกอย่างคานาคิตะไม่มีทางหยุดลูกเตะของเจ้านั่นได้หรอก
งั้นเหรอเข้าใจละ โทษของเธอถูกตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าตกใจไปล่ะ
ขอโทษที่ก่อความเดือดร้อนและขอบคุณที่กรุณามาตลอดค่ะท่านอาจารย์
นาสึเมะ
หน้าร้อนแล้วสินะ อีกไม่ช้ารอบคัดเลือกก็จะเริ่มแล้ว การพัฒนาของพวกเจ้าหนูเนี่ยน่าจับตามองซะจริงๆสิ่งนั้นมันไม่ได้มาจากการสอนของเราเลย คุณสมบัติและความสามารถที่มีอยู่ รวมถึงการต่อสู้อันดุเดือดได้ทำให้ดอกไม้แย้มบานอย่างรวดเร็ว น่าเสียดายจริงๆหากมาเร็วกว่านี้สัก2 ปี ไม่สิ หากเจ้าพวกนี้เข้าเรียนโรงเรียนนี้ได้เร็วขึ้นอีกสักปีแล้วล่ะก็ ผลมันคงไม่ออกมาเป็นอย่างนี้หรอก
เฮ้ย
พี่น่ะเหรอ ถูกไล่ออก
ทำไมอ่ะไปขโมยของจากร้านค้ามาหรือไง
อย่าเอาเราไปรวมกับเจ้าสิเจ้าบ้าเนี่ย
เรื่องที่โรงโบลิ่งสินะ
ไม่ใช่หรอก นี่มันเป็นบทสรุปที่ควรจะเป็นอยู่แล้ว ที่ผ่านมาก็นับว่าน่าแปลกที่ไม่เกิดอะไรขึ้นกับเราทั้งๆที่มีเรื่องกับคณะกรรมการมานาน แค่นี้ถือว่าออมชอมมากนะ สรุปว่าให้ลาออกด้วยตัวเอง ดังนั้นก็หมายความว่าในเทอมนี้จะมาเรียนต่อก็ได้ เหลือเวลาอีกไม่ถึงเดือน แต่ก็จะทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้แล้วนะ
ดูเหมือนการลงโทษนัตสึเมะจะตัดสินอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
งั้นเหรอ
ในฐานะประธานคณะกรรมการรับทราบเรื่องนี้แล้วหรือยังล่ะคะ
อ๋อ
รับทราบแล้วค่ะ แต่ว่าแบบนี้มันดีแล้ว จริงๆเหรอคะ
อ๋อด้วยเหตุนี้ไดโตริวจึงเป็นที่รู้จักในฐานะวิชาศิลปะการต่อสู้ที่เก่าแก่ แล้วก็ยังเป็นต้นกำเนิดของอีกหลายวิชา แต่ก็ยังมีการโต้แย้งด้วยเคริฮายะซูโม่หรือว่าภาพวาดที่ลอกมาจากหลักจารึกโบราณอยู่อีกมาก อากาศดีนะเจ้าหนู อุตส่าห์ดีใจที่โผล่หน้ามาเรียนวิชาของฉัน กลับมานั่งชมวิวสบายใจเฉิบอย่างนั้นเหรอไหนลองบอกมาสิว่าเมื่อกี้ฉันพูดอะไรไปบ้าง
ไม่ได้ฟังก็เลยไม่รู้ว่าพูดอะไร
นี่
ฮะ
เห็นไหมเพราะเธอทำให้สมบัติของโรงเรียนชิ้นหนึ่งต้องสูญไปเลย
เออ
เฮ้ย คราวหน้าลองพูดจาเล่นลิ้นดูอีกที หัวสิวบนใบหน้าแกจะได้หายไปหมด
ขอโทษด้วยนะอย่ามาแตะจะได้มะ มือขวาของนาย มันเหม็นคาวปลาหมึกยังไงก็ไม่รู้
ฮะ นี่ ใจกล้าดีนี่ฮะ
พอเธอซุยจิโร่
น่าสงสารนะสึเมะ ที่ต้องมาปกป้องเจ้าพวกเศษเดนนี่โดยการลาออกแบบเนี้ย ถึงอยากจะร้องมันก็ร้องไม่ออก หน้าแบบนั้นมันคืออะไรฮะ ถ้าคิดว่าอาจารย์โรงเรียนนี้เป็นแค่อาจารย์ธรรมดาธรรมดาแล้วเราก็ เข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวงแล้ว
เฮ้ย อึ๊บ
ไอ้หนูเฮ้ย
อ๋อโอ้ย
พอเธอะบ๊อบ ไม่อยากให้มันร้อนอึดอัดไปกว่านี้นะ ว่าแต่ เรื่องที่พูดเมื่อกี้เนี่ยเป็นความจริงอย่างนั้นเหรอ ยายนั่นลาออก เพื่อปกป้องพวกเราจริงๆด้วยสิ โอ้เหยี่ยวนี่ไม่สิอีกาละมั้ง ว่าไงบ๊อบคิดว่ามันเป็นอย่างไหนกันแน่
ก็ได้ยินมันร้องกากาหรือไงเหรอ บอกตามตรง สำหรับฉันแล้วถือว่าเป็นโอกาสอันดี เจียกิก็รู้สึกกระวนกระวาย ไม่อยากจะอยู่ห่างฉันน่ะ
ทางฉันสิแย่เพราะแม่ฉันน่ะไม่เคยคิดว่าฉันจะเข้าเรียนม.ปลายได้เลย คืนที่รู้ว่าสอบผ่านน่ะ ถึงกับแอบร้องไห้เชียวนะ
มา ทำใจเอาไว้เถอะนะ
ฉันตัดสินใจได้มาตั้งนานแล้วล่ะ ยายนั่น คงไม่รู้สึกตัวว่าฉัน กำลังเฝ้ามองดูอยู่สินะ
เป็นอะไรไปเหรอ
เปล่า ไม่มีอะไรอะ นี่บ๊อบ
อืม
มันเป็นอีกาจริงๆนะน่ะ
เอออีกาก็อีกา
ท่านพี่ ยังโกรธเรา อยู่หรือเปล่านะ ถ้าแค่จัดการเจ้านั่น ตอนนั้นอาจจะเป็นโอกาสเหมาะแล้วก็ได้ แต่ เรากลับขยับตัวไม่ได้เลย ขอโทษนะท่านพี่2 ปีที่ผ่านมาก็พยายามแล้ว แต่ยังล้างแค้นไม่ได้เลย ไม่ว่าจะยังไง เราก็จัดการมิซึโอมิไม่ได้ ฮะ กุญแจมัน บ้านะ คนที่มีกุญแจโกดังด้านในมีเราคนเดียวเท่านั้นนี่
อะไรกันเนี่ยพวกแก
ยังไม่เข็ดอีกเหรอ ฮะ เฮ้ย
ที่นี่เป็นสำนักงานแม่ของคณะกรรมการสินะ
กับพวกแกน่ะพูดไปก็ไม่ได้ประโยชน์ให้เราพบลูกพี่แกหน่อยสิพวกลิ้วล้อ
แบบนี้คงไม่ยอมให้พบตอนนี้ใช่ไหมเนี่ย
ชะ อย่างนั้นก็เล่นมันให้ราบเลยอย่า
ฮะ
เฮ้ย
เอ้า ลองแล้วลองแล้วเอาเลย
เฮ้ยไอ้แหละ ไอ้ ซ่านักอยากลองของ ไอ้
โอ้ หนวกหูจริงๆเลยแบบนี้ก็นอนไม่หลับพอดี
อื้อหือ
เฮ้ยนี่
ไม่มี ไม่มี ไม่อยู่แล้ว ไม่ได้แตะต้องของอย่างอื่น ไม่ใช่ฝีมือของขโมยแน่ นอกจากฉันคนที่เปิดกุญแจได้ อายะ อีบ้า เอาสิ่งนั้น เอาดาบนั่น ติดตัวไปอย่างนั้นเหรอ
愛してねもっと愛してねもっと愛してよね。
初めて眠れなかった。今すぐに会いたい。抱きしめられたぬくもりがずっとずっと消えなくて、あの日始まった恋、今でも変わらない。二人だけのこの時をただ大切にしたいから。愛してねもっともっと、愛してねもっともっと、愛してよねもっと、私だけを見て。愛してねもっと、愛してねもっと、愛してよねもっともっと、ただあなたが好き。
เข้าใจแล้วหรือยัง คนที่แกทิ้งเรี่ยราดแกก็ต้องมาเช็ดเองสิ แบบนี้สิถึงจะเป็นลูกผู้ชาย แล้วก็ขอซัดสักเปรี้ยงด้วยเลยก็แล้วกัน เทนโจเทนเกตตอนต่อไป ใจจริง ถึงจะได้รำคาญก็เถอะ แต่เล่นมันให้หมดเลย